สวัสดีค่ะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะวันนี้แลนแลนพาผู้ชมค่ะมาอยู่ที่สวนป้อมแก้วนะคะเราจะพาทุกท่านค่ะมาชมบอนสีของอาจารย์ท่านนะซึ่งไม่ได้มาก็3 เดือนแล้วค่ะเดี๋ยวเข้าไปชมกันแล้วก็ตอนนี้นะอาจารย์ปลูกบอนไว้นอกตู้แล้วก็ผ่านร้อนมาเดี๋ยวเราไปชมนะว่าสวยขนาดไหน อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้แลนแลนมารบกวนอาจารย์อีกแล้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้หน้าฝนเริ่มเข้ามานะคะ
ครับ
บอนตอนนี้เป็นไงคะ
จากโทรมๆไปแล้วเขาเริ่มจะดีขึ้นบ้างแล้วนะ
เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะแต่จริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าอีกเดือนหนึ่งกำลังสวยเลย
ครับ ใช่ครับเพราะเราใส่
แต่หนูมาก่อน
ดินใหม่เติมดินใหม่เข้าไป เขาก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วมุมนี้ค่ะอาจารย์ได้ยินมาว่าครั้งก่อนที่อาจารย์ปลูกเอาไว้เนี่ยจีนมาเหมาไป
อ่าฮะ ครับ
นอกตู้ตรงนี้นะคะ
นอกตู้ตรงนี้แหละ
โอ้โหผู้ชมค่ะดูค่ะ อันนี้คืออาจารย์เอามาปลูกใหม่เพิ่งมาลงใหม่เพราะว่ารุ่นก่อนนั้นโดนเหมาไปหมดแล้ว
เอามาปลูกใหม่ใช่ครับ เหมาไปแล้วใช่ครับ
แสดงว่าเขามองออกนะคะว่าบอนนอกตู้เนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีหัว
ใช่ครับแล้วสีสันเขาจะดีกว่าที่เห็นปัจจุบันเนี้ยตอนเนี้ย <laughs> ดีกว่าเยอะ
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะอันนี้อาจารย์เพิ่ง มาเหน็บไว้ใหม่เพิ่งลงใหม่นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันค่ะ
เพิ่งจะลง ครับ ครับ
ไปดูด้านนู้นกัน ผู้ชมค่ะบอกเลยนะว่าโอ้โหสุดยอดเลยดูบรรยากาศสิตรงนี้ก็จะเป็นคลอง ดูบรรยากาศแล้วก็มาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เชิญอาจารย์ด้านในได้ไหมคะ
ได้ได้
แล้วตรงนี้ถ้าผู้ชมทางบ้านแวะเข้ามาเนี่ย ชี้ว่าอยากได้ตรงนี้อาจารย์จำหน่ายไหม
อ๋อจำหน่ายครับ
จำหน่ายนะคะ
ครับ
นี่คือกระถาง12ไหมคะ
อันนี้11 นิ้ว
11 นิ้วนะคะ
ใช่ครับ
นี่เขาเริ่มจะฟื้นตัวบอนนอกตู้นะคะผู้ชมค่ะตรงนี้นะบอนที่เลี้ยงนอกตู้ นี่มีชื่อไหมคะ
ต้นนี้เป็นลูกไม้ครับไม่มีชื่อ
นี่เป็นลูกไม้
เป็นลูกไม้
และอย่างเงี้ยอาจารย์คะและอย่างเงี้ยอาจารย์เปิดจำหน่ายกระถางละเท่าไหร่
อันนี้ ต้องดูว่าเป็นกอใหญ่แค่ไหนยังไงอะนะ ไม่ต่ำจาก500
ไม่ต่ำกว่า500นะคะ 11 นิ้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
11 นิ้ว
เขาเป็นกอแล้ว
นี่ก็ลูกไม้ไหมคะเสน่ห์เมืองราชเหรอ
เสน่ห์เมืองราชครับ
อ๋อนี่เสน่ห์เมืองราช อุ้ยสวยอ่ะนี่ดูค่ะดู ไม่มีตู้นะคะอยู่นอกตู้นะคะแล้วก็อยู่บนสแลนแบบนี้ค่ะแล้วพอหน้าฝนมาเขาเริ่มสวย แล้วอาจารย์บอกว่าอีก1 เดือนนี้มาดูอีกทีนะ
อีกเดือนหนึ่งคนละแบบเลยฮะจะแน่นเลย
ว้าวเลยใช่ไหมคะ จะแน่นเลยนะคะ
ครับ
นี่มีชื่อไหมคะ
อันนี้ไม่มีชื่อเป็นลูกไม้ฮะ
ใครสนใจแวะมาดูนะคะผู้ชมคะแวะมาชมกันค่ะ
ครับ
ราคาเริ่มต้นที่500 บาทเนาะ
ครับ
เริ่มต้นที่500 บาทไซส์แม่พันธุ์แล้วก็ไม้มีหัวแล้วก็บางกระถางแตกหน่อออกมาเพียบเลยค่ะแตกหน่อออกมาเต็มเลยและอยู่ที่กระถางด้วยนะเอาเป็นว่าราคาเริ่มต้นที่500 บาท อันนี้มีชื่อไหมคะ
ไม่มีครับเป็นลูกไม้เหมือนกัน
ทรงใบแปลกมากเลยนะคะ
อ่าฮะเขาจะฉีกๆหน่อย อ่าฮะ
ทรงใบสวยค่ะดูค่ะ
ครับ
ใบจะฉีกๆแปลกมาก
อือฮึ
สวยงามทุกต้นโอ้โหเจ้าพระคุณ
อือฮึ
สวยมากสวยมาก สวยมาก อันนี้ไม่ใช่ผู้เฒ่าใช่ไหมคะ
อันไหนฮะ
เนี่ย
ไม่ใช่ครับ เป็นลูกไม้เหมือนกัน
นี่ก็เป็นลูกไม้นะคะ
ใช่ครับ
สีเขาเหมือนผู้เฒ่าจันทรานะคะ
คล้ายๆผู้เฒ่าจะเข้มกว่า
ดูค่ะดูด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน
อ่า
สวยงามทุกต้นเลยอ่ะ
อันนี้เป็นพวกไม้คัดเฉพาะเป็นพวกไม้ป้าย
อันนี้ตรงนี้
ไม้ด่างไม้ป้ายครับ
เฉพาะไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ
ใช่ฮะให้เขาอยู่เป็นโซนเขา
นี่มีชื่อไหมคะ
เออมีแต่จำไม่ได้เนาะตัวเนี้ย
ตรงนี้เท่าที่มองนี่ส่วนใหญ่แล้วเป็นไม้มีชื่อนะคะ
ส่วนใหญ่ไม้มีชื่อครับ
อันนี้ก็คือมหาชัยนะคะ
ใช่ครับ
เมืองนครชุมกระบี่นายร้อย
ครับ
และอันนี้ล่ะคะ
อันนี้เหลืองศึกษาศาสตร์
ศึกษาศาสตร์นะคะ
ครับ
เนี่ย อันนี้ก็
อะไรนะ
อะไรมรกตอ่ะ
จำชื่อไม่ได้ฮะ
<laughs> แล้วก็อุ้ยนั่นเก้าทับเหรอคะ
อ่า
ใช่เก้าทับไหม
อันนั้นเหรอ
ใช่ไหมคะ
อันนั้นเก้าทับใช่
เก้าทับนะคะ
เก้าทับ
อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะนี่ดูสิ
ครับ
อุ้ยตรงนี้ไม้ด่างไม้ป้ายโอ้โห
อีกเดือนหนึ่งสวยกว่านี้เยอะ
ถ้าอีกเดือนหนึ่งนะ
ครับ
นี่แลนรีบมาค่ะผู้ชมค่ะรีบมาก่อนอันนี้ก็ดารานพรัตน์ป้ายเขียว
ใช่ครับ
ป้ายเขียวอันนี้ดาราปกติ
ดารา
แล้วก็มีเศรษฐีสุพรรณอันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้คุ้มทรัพย์
คุ้มทรัพย์นะคะอ๋ออันนี้คือคุ้มทรัพย์อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ครับ
สวยมากสวยมาก ดูค่ะดู อุ้ย นี่คืออาจารย์เพิ่งทำมาใหม่เพิ่งทำใหม่เลยนะ
เพิ่งทำได้ไม่กี่วันเนี่ย
ค่ะ
3-4 วันนี้เอง
อ๋อเอาพลาสติกมาปู
ใช่ครับ
ถังน้ำอาจารย์ค่ะพลาสติกอย่างนี้อาจารย์ซื้อที่ไหนเนี่ย
ที่ ขายเครื่องมือการเกษตรนะฮะ
อ๋อมีนะคะ
มีขายเป็นม้วนม้วนละ1,550
อ๋อที่เขาเอาไปปูบ่อกุ้งบ่อปลาไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ จะหนาหน่อยหนึ่งมี2ชั้น
เนี่ยใครจะเลียนแบบได้เลยนะคะถ้าใครจะเลียนแบบค่ะ
ครับ
เนี่ยกันน้ำเราทำเป็นร่องแล้วก็เอาพลาสติกกันน้ำเอาไว้ไม่ให้น้ำไหลออกแล้วก็อยู่ใต้สแลน
ครับ
บอนสีก็จะได้แข็งแรงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวอีกสักเดือนกว่า2 เดือนเราจะพาทุกท่านมาชมอีกทีหนึ่ง โอ้โห อันนี้เศรษฐีเงินล้าน
เศรษฐีเงินล้านปลาย
อันนี้อะไรคะเนี่ย
ตัวนี้
มณีล้อมเพชรแผงไหมคะ
มณีใช่ไหม ผมใช่นะมณีนะ
เขาคล้ายมณีนะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะคะ
มณีนะ
เนี่ย โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยดูเมืองนครชุมสิ ต้นนี้เหมือนข้าวแผงไหมคะ
ยังไม่แผงฮะ
ไม่แผงใช่ไหม
ยัง
อ๋อเพราะว่าบางต้นน่ะ
แผง
บางต้นเขาจะออกสีชัดกว่านี้หนูก็เลยเข้าใจว่าอันนี้แผง
ใช่ฮะ ครับแต่นครชุมนี่หน้าตาเขาเปลี่ยนเยอะเยอะ
หน้าเยอะ เหมือนนครชุมหน้าเขาจะหน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
อันนี้สาวนครไหม
สาวนคร
สาวนครชัยศรี
อันนี้สาวนครไหม
อันนั้นสาวนคร
สาวนครเนาะ
แสดงว่าอันนี้ต้อง เขาจะมีสองตัวเหมือนกัน
มีเขียวกับ สีสว่าง
ค่ะ
ครับ
โอ้โหสวยๆสวยๆจำหน่ายนะคะผู้ชมขาถ้าท่านใดสนใจค่ะจำหน่ายนะสอบถามมาได้เลยค่ะอยากเลี้ยงไม้ที่แข็งแรงนี่อาจารย์ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วบางคนบอกว่าไม้ด่างเอามาเลี้ยงนอกตู้ไม่ได้ไม่จริง
ครับ เดี๋ยวอีกสักเดือนดูอีกสักเดือนกว่าๆมาเที่ยวดูแล้วจะรู้ว่าเขาจะงามแค่ไหน <laughs> อยู่ได้ครับนอกตู้
เข้ามาชมได้เลยนอกตู้อยู่ได้นะ
<laughs> อยู่ได้ครับ
อยู่ได้แต่นี่นานแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อันนี้นานแล้วฮะ
อันนี้นานแล้วเห็นไหมคะ
ครับนี่จะเพิ่งจะออกมา
อุ้ยอันนี้มีชื่อไหมเนี่ย
พัน ไม่มีเป็นลูกไม้
สวยมาก
ผ่านจากหน้าร้อนมาเพิ่งจะออกเพิ่งจะเริ่มดีอ่ะ <laughs> ใช่ครับ
นี่ เพิ่งจะเริ่มดีนะคะเพราะว่าตอนหน้าร้อนเขาจะทิ้งใบลงหัวนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแบบนี้
ใช่ครับ
พอโผล่ขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาจะมาพร้อมสีสันเลยนะคะ
ใช่เนี่ยเริ่มโผล่มา
เนี่ย แล้วเนี่ยนี่มีเมล็ดโผล่ขึ้นมาตรงนี้อีกนี่ติดมากระดิน
เป็นหน่อเขาหน่อเขาจริงๆกอเขาใหญ่มาก
จริงเหรอ
เจากอแน่นกระถางอ่ะ
อ๋อ นี่นะคะ
<laughs> ใช่
แสดงว่าเต็มไปด้วยหัว
หัวทั้งนั้น <laughs> ข้างใน
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ครับ
เนี่ยใครอยากเลี้ยงบอนนอกตู้นะแวะมาชมได้เลยค่ะมาเลือกมายกกระถางไปได้เลยค่ะบอกเลยนะว่าราคาเบามากค่ะส่วนนี้ขายราคาไม้เบามากเลยอาจารย์ต้นนี้ชื่ออะไรนะคะหนูจำชื่อไม่ได้
สาวสยาม
สาวสยามนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือสาวสยาม โอเคเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปค่ะด้านนู้น เรามาสวนป้อมแก้วนะคะผู้ชมค่ะเรายังไม่เคยมาด้านนี้เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะอาจารย์เพิ่งทำขึ้นมาใหม่ แล้วก็ด้านนี้ ตรงนี้ก็จะทำลักษณะเดียวกัน
ครับแต่อันนี
อันนี้วางไว้ในกระถาง
้อยู่เก่าเมื่อ
อันนี้เก่ามาก
ปีที่แล้ว
แสดงว่าไม้มีหัวทุกต้น
<laughs> มีหัวทุกต้นเพิ่งจะเริ่มฟื้น
เนี่ย เริ่มฟื้นเริ่มโผล่ขึ้นมา
เนี่ยฟื้นใหม่
เนี่ยนี่นะคะ อ๋อบอนที่หัวใหญ่ๆเนี่ยดีอย่างเวลาเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาจะพร้อมแบบใบก็ใหญ่แข็งแรงเลยนะคะ
แข็งแรง สีสันดีครับ
อ๋อ อันนั้นเป็นเสน่ห์จันทร์เหรอคะอาจารย์
จัน จันทร์สีสำริด
อ๋อจันทร์สำริดนะคะ
ครับ
อย่างนั้นอาจารย์จำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็น่าจะ100 กว่าบาทฮะ
จันทร์สำริดนะตอนนี้นะ
อ่าฮะ
มีเศรษฐีวินสันมีโชคเก้าชั้นค่ะผู้ชมค่ะสวนนี้มีครบหมดเลยนะ
จันดำมี
เนี่ย <laughs> จันทร์สำริดจันด
<laughs> จะบุษราคำมี
ำบุษราคำจันประกายดาวมีหมดเลยคุณหาอะไรอยู่มาส่วนนี้คุณได้ครบเลยเนี่ยเห็นไหมคะด้านเนี้ยเนี่ยซุปเปอร์บัมก็มีโชคเก้าชั้นก็มี <laughs> บัลลังก์เจ้าสัวก็มีบัลลังก์เจ้าสัวต้นนี้ใบแปลกมากค่ะ
อันนี้จะเป็นไม้กลายพันธุ์
อันนี้ไม้กลายนะ
ใช่ครับ
อุ้ยดูผสม เนี่ยผสมออกมา
อันนี้ไม่ได้ผสม อันนี้ทิ้งส่ง
ทิ้งส่ง
<laughs> ทิ้งส่งคือไม้เขาเป็นสีเขียวเราก็ไม่ได้ดูแลทีนี้คือเขาติดฝักออกมาแล้วก็ปล่อย
เขาผสมตัวเขาเอง
ใช่ครับ
โดยแมลงนะธรรมชาตินะคะ
ใช่โดยธรรมชาติ
โดยธรรมชาตินะ
ครับ ถ้าเป็นไม้ผสมจะต้องคัดตัวที่มีสีสันรูปใบที่แข็งแรงที่สวย
อ๋อ
อ่าฮะ
อ๋อโอเคโอเคดูโชคเก้าชั้นต้นนี้
ครับ
ใบพลิ้วสวยมากเลย
<laughs>
ซูเปอร์บัมอย่างนี้อาจารย์จำหน่ายไหมคะซูเปอร์บัม
อ๋อยังครับ <laughs> ยังฮะ
ยังนะคะ เนี่ยเอามาซ่อนไว้
ยังมีน้อย
<laughs> ยังมีน้อยโอ้ยเปราะก็มี
<laughs>
อาจารย์แอบทำเปราะไปด้วย
พอดัง <laughs> ครับ
เปราะนี้ก็เหมือนกันนะเวลาหน้าแล้งเขาจะลงหัวเนาะ
ลงหัวฮะ
นี่ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เปิดราคาไหมคะเนี่ย
ไม่ได้เปิดฮะเพิ่งจะมารวบรวม เริ่มเคลียร์
เริ่มเขี่ยเริ่มทำนะคะ
เคลียร์ดอกทำฮะ
โอ้ และเนี่ย
ฮะ
ไม้ติดเทรนในกระแสนะคะอาจารย์ถ้าใต้ใบมีถ้าด่างชมพูนะเขาขายใบละพันใบละ 1,500กวักมรกตดำ
อ๋อ ครับ อ๋อ <laughs> ครับ ปกติเขาก็ด่างชมพูนะทีนี้เขาหายไป
ใช่ไหมคะ
ใช่ตัวเนี้ย
อ๋อ ถ้าคนเลี้ยงแล้วได้ด่างนี่สุดยอดเลยนะคะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูบอนสีกันต่อค่ะ
เนี่ยไม้ลงดิน
ตรงนี้จะมีใบไผ่มาตั้งนอกตู้เช่นเดียวกันอุ้ยใบไผ่เยอะเลยค่ะเนี่ย
อ่า
ตรงนี้ก็ตั้งไว้นานแล้วใช่ไหมคะ
นานเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วเช่นเดียวกัน
ครับ
แสดงว่าไม้เนี่ยมีหัวแล้วดูค่ะแข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้ว โอ้ใบไผ่ก็สามารถตั้งนอกตู้ได้แล้วก็สวยๆแบบนี้ค่ะ
นี่นอกตู้จะลงดิน
อันนี้ลงดินเลยนะคะ
อ่าฮะ
ตรงนี้ลงดินอันนี้ก็เริ่มเพิ่งโผล่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ อันนี้อยู่ในกระถาง อยู่ในกระถางยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ถอน
อ๋อ อันนี้อยู่ในกระถางนะกระถาง4
นะฮะ
นิ้ว
ครับ
อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะ
4นิ้วมั่ง3 นิ้วมั่งอ๋ออันนี้ลงดินเลย
อันนี้ลงดินเลยอุ้ยสวยมากเลยสี ว้าว
เนี่ยไม้ลงดินน่ะเวลา
สีสวยมาก
โตขึ้นออกมาเนี่ยสีเขาจะ
ค่ะ
ขับสีได้ดีกว่าไม้อยู่ในกระถางครับ
อุ้ยบอกผู้ชมนะคะกล้องของแลนนะสีของจริงอ่ะสวยกว่าในกล้องอีกเพราะว่าเนี่ยเอาจริงๆนะปรับไม่ค่อยเป็น กล้อง GoPro เราปรับไม่ค่อยเป็นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ในตู้ อาจารย์จะโชว์ตู้ไหนคะ
อ๋อ <laughs> อันนี้เป็นของไม้เหลืองฮะ
ไม้เหลือง อันนี้ไม้เหลืองนั่นเลยนะคะส่วนใหญ่มีชื่อไหมคะอาจารย์
ไม้เหลือง ก็มีมั่งไม่มีมั่ง จะปนๆกันไปครับ
ใบกลมนี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
เป็นลูกไม้ของอาจารย์วิรัตครับ
อ๋อนี่ลูกไม้อาจารย์วิรัตเหรอ
ใช่ครับ
เขาเหมือนตับวันนะ ใบกลมๆเหมือนตับวันอันนี้ยังเป็นลูกไม้อยู่นะคะ
อืม เป็นลูกไม้อยู่ครับ
แล้วริมสุดนี่ล่ะคะ
ตัวนี้จะเป็น
ใบหอก
เหลืองธงชัย
อันนี้เหลืองธงชัยนะคะ
ใช่ แต่ยังเล็กอยู่ใบเขายังไม่กว้าง
ค่ะ
แล้วก็มีใบหอกปนก็มีฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นใบหอกนะคะ
ครับ
อันนี้เหลืองธงชัยหมดเลยนะ
ไม่หมดไม่หมดเหลืองธงชัยจะมีอยู่ใบกว้างๆอยู่ ต้องสังเกตดูจะ
นี่
ไม่เหมือนกันบางทีเรา
เหลืองธงชัยนี่เป็นบอนใบยาวหรือว่าใบหอกคะใบยาวเนาะ
ใบยาวให้อันนี้เนี่ยเหลืองธงชัยเนี่ย
อ๋อนี่นะ
อันเนี้ยใช่เลย
นี่นะ
อันเนี้ยใช่เลย
ด้านนี้คือเหลืองธงชัยนะคะ
ใช่ครับ
เหลืองธงชัยจะเป็นไม้ใบยาว
ใบยาวครับ
โอ้นี่ตู้นี้
อ๋ออันนั้นใบหอกนะจำสับสนจำผิด
ตู้นี้ไม้เหลืองทั้งนั้นเลยค่ะ
<laughs> ครับ
เนี่ยแวะเข้ามาชมได้นะคะไม้ทุกต้นจำหน่ายนะและตอนนี้ราคาเบาๆด้วยค่ะผู้ชมค่ะแวะเข้ามาชมได้เลยค่ะ โอเคปิดตู้ก่อน
ครับ
แล้วตรงนี้ล่ะคะอาจารย์อันนี้ก็ไม้จำหน่ายเช่นเดียวกันนะคะ
จำหน่ายเหมือนกันครับ
อันนี้คือเศรษฐีเมืองราช
อ่า เสน่ห์
เสน่ห์เมืองราช
เสน่ห์เมืองราชครับ
หนูจะเปลี่ยนชื่อให้อ่ะ
<laughs> แล้วก็
<laughs> หนูเรียกผิดตลอดเลย
อันนี้เป็นหงเพลิง
ตรงนี้คือหงเพลิงนะคะ
ครับเริ่มกัดสีแล้ว
สีสวยมาก สีเริ่มมาแล้วค่ะหงเพลิงอย่างเงี้ยเปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
<laughs> ครับ อย่างนี้เหรอก็น่าจะอยู่100
100 บาทนะ
ใช่ครับ
อาจารย์แล้วตอนนี้มีส่งออนไลน์ไหมคะ
ตอนนี้ช่วงนี้ให้ ลูกลูกสะใภ้กับลูกชายทำ
อ๋อถ้าใครสั่งนี่ก็สามารถส่งให้ได้เนาะ
ส่วนในต้น ใช่ครับส่วนในต้น
อ๋อสอบถามมาได้ค่ะผู้ชมค่ะสามารถสอบถามมาได้นะคะไม่มีปลายทางนะคะแต่ว่ามีจำหน่ายออนไลน์ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ค่ะ แล้วอย่างนี้อาจารย์เปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่
อันนี้ก็อยู่ถ้าไซส์เล็กๆก็50
เสน่ห์
บาทครับ
เริ่มต้นที่50 บาทนะคะ
ใช่ครับไซส์เล็ก
ไซส์เล็กสุดราคา 50 บาทค่ะสอบถามมาได้เลย
อ่าฮะ ครับ
ส่งออนไลน์ไม่มีปลายทางนะคะแล้วก็ยังไม่รวมค่าส่งนะคะเพราะว่าค่าส่งนี้ต้องตามที่ไปรษณีย์กำหนดนะคะเพราะว่าบางกระถางเล็กน้ำหนักก็จะเบากระถางใหญ่น้ำหนักก็ตามน้ำหนักที่ไปรษณีย์ค่ะ
ครับ ตามน้ำหนักไปครับ
สอบถามมาได้เลยส่งออนไลน์ค่ะแล้วสีแดงเข้มๆข้างในชื่ออะไรคะ
อันนั้น ไม่แน่ใจ ลูกเขยเขาผ่าอยู่ มีชื่อ
มีชื่อนะคะมีชื่อนะ แล้วอย่างนั้นราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
ใกล้รุ่งอันเนี้ยใกล้รุ่ง
ใกล้รุ่ง
ครับ
ใกล้รุ่งนี่เปิดราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้เขายังไม่เปิดเนาะ
อ๋อใกล้รุ่งนี่เป็นไม้ตัวใหม่
เขาเพิ่งจะผ่าออกมาได้ไม่กี่ต้นเนี่ยฮะ
อ๋อ อ๋อใกล้รุ่งยังไม่เปิดราคานะ
ครับ
มีเสน่ห์เมืองราช แล้วก็มีหงเพลิงค่ะหงเพลิงและด้านนี้ก็จะเป็นลูกไม้คล้ายอยู่กับไม้มีชื่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ใบดกมาก
อันนี้เป็นลูกไม้
นี่เป็นลูกไม้นะคะเปิดราคาเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ อ๋อเปิดครับ
กระถางละ
ก็มีอยู่ก็150 200แล้วแต่
แล้วแต่หน้าไม้
ใช่ครับ
ขนาดไม้
ครับ
ราคาเริ่มต้นที่150 บาทนะคะสวยๆแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ สอบถามมาได้ค่ะเบอร์อยู่ใต้คลิปนะคะผู้ชมค่ะสอบถามมาได้เลยไปชมตู้ต่อไปค่ะ
ครับ
<laughs> ดูบอลนอกตู้แต่ละจุดนะเนี่ยพอได้ฝนแล้วโผล่ขึ้นมา
เนี่ยคนได้ผลแล้วสีดีมากเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้อาจารย์เตรียมที่จะเปลี่ยนกระถางใช่ไหมคะ
เปลี่ยนกระถาง ใช้12 นิ้ว ครับ
อันนี้ก็คือสาวสยาม
สาวสยาม
สาวสยามนะคะ
นะฮะ
อุ้ยสวยงามดูสีไม้สิ
อันนี้จะเป็น หัวลำโพงหูก็จะเยอะมาก
หัวลำโพง หูจะเยอะ เนี่ยดูสิเสน่ห์ของหูลำโพงค่ะหูใหญ่ๆหูใต้ใบเยอะเลยค่ะเนี่ยหัวลำโพง
หูใหญ่ๆ ครับ
ที่นี่มีจำหน่ายนะคะผู้ชมคะสอบถามมาได้เลยราคาเริ่มต้นกระถางเล็กอยู่ที่
ก็อยู่100ครับ
100 บาทนะคะหัวลำโพง100 บาทนะ
กระถาง5นิ้ว
สอบถามมาได้เลยอยู่ในอุ้ยไม่เล็กนะถ้ากระถาง5 นิ้วอ่ะ
ครับ
กระถาง5 นิ้วค่ะ100 บาทดูสีสันแล้วต้นนี้มีชื่อไหมคะอาจารย์
เป็นลูกไม้อยู่ครับ
สีแป๊ดมากเลยนะคะ
สีสวยฮะต้นเดียวกัน
เนี่ยกล้องไม่ต้องแต่งสีเลยนะคะผู้ชมค่ะเนี่ยสีธรรมชาติเลยเนี่ยดู โอ้โห เปิดราคาเช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกันครับ
คุณมาเดินเก็บเลยไหมหนูว่ามาเก็บไว้นอกตู้นี่แข็งแรงนะคะอาจารย์แล้วก็มีหัวเนาะ
แข็งแรงฮะ ใช่ครับ
มีหัว
จริงๆแล้วเขาเป็นไม้เป็นกอทั้งนั้นแหละ ทีนี้เขาเพิ่งจะเริ่ม แตกขึ้นมาใหม่
เนี่ยเห็นไหมคะผู้ชมค่ะเนี่ยแตกขึ้นมาใหม่เนี่ย แล้วไม้นอกตู้นะราคาเริ่มต้นที่500 บาทคุณสอบถามมาได้เลยเนี่ยสีเนี่ยแลนไม่ต้องแต่งสีเลยนะเพราะว่า บอกเลยนะคะว่าช่องแลนพาเที่ยวค่ะถ่ายรูปถ่ายคลิปเราไม่เคยแต่งสีนะธรรมชาติมายังไงเราไปอย่างนั้นค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าทำไม่เป็น <laughs> แต่งไม่เป็น
เนี่ยไม้ลงดิน
เนี่ย
ไม้ลงดิน
นี่ลงดินเลย
สีจะดี สีเขาจะ แล้วเป็นไม้ที่แข็งแรงด้วยถ้าลงดิน
เนี่ยเห็นไหมตัวอย่างเนี่ยตรงเนี้ยสแลนก็แบบนี้นะคะเนี่ยแบบธรรมชาติเลยบางคนบอกว่าไม้ด่างเลี้ยงนอกตู้ไม่ได้ไม่จริงนะคะดูอสงไขยสิดูอสงไขยป้ายเป็นป้ายดูแล้วดูต้นนี้
เนี่ยอ่ะ
ดูนี่ เนี่ย
ดูนครชุม <laughs> สีเขาจะเข้ม
เพราะว่าตอนนี้ยิ่งสวนอาจารย์อะสวนอาจารย์นี่เอกลักษณ์ของสวนเลยนะที่แลนเห็น ไม้บอนสีอาจารย์จะก้านใหญ่
อ๋อครับ
จะแข็งแรงมากค่ะ
<laughs>
ก้านใหญ่อ่ะ ก้านใหญ่มากเลยคือดูไม่บอบบาง นี่ค่ะสอบถามมาได้นะเนี่ยอาจารย์จำหน่ายทุกต้นเลยนะคะอย่างที่บอกไม้มีหัวแล้วก็แข็งแรงแล้วเนี่ยราคาเริ่มต้นที่500 บาท อุ้ยดูอันนี้สิ <laughs> อาจารย์ดูต้นนี้สิ
ครับ
โอ้ยสวยมาก
<laughs> สีเขาจะ ออกมาเต็มที่ครับพวกนี้
โอ้ยสวยมากสวยมาก โอ้ย
<laughs>
ตายแล้ว มีหน้าละจีนมาจีนถึงหลงไหลเนาะ
ครับ
เขาเห็นไม้แข็งแรง เขารู้ว่าเอาไปปลูกบ้านเขายังไงก็ไม่ตาย แต่บอนสีไม่ตายค่ะบอนสีรับรองเลยไม่ตาย
อันนี้ไม่
มาดูตรงนี้ อันนี้ยังเป็นลูกไม้มีชื่อยังคะอาจารย์คะเนี่ย
อ๋อยังครับเป็นลูกไม้อยู่ไม้เมล็ด
ยังใช่ไหม อันนี้ยังเป็นไม้เมล็ดอยู่
ไม่ใช่ไม้เมล็ดไม้ที่เรา
ทำจำนวนแต่ยังเป็นลูกไม้อยู่
ทำจำนวนอยู่ ใช่
ครั้งก่อนหนูได้ไปต้นหนึ่งแต่ว่า แบ่งให้น้อง
อือฮึ
สวนสมฤทัยไปแล้ว
อ๋อ
น้องเขามาเห็น
อือฮึสวย
สวยมากสวยมากนี่ดูสิ
เม็ดเขาชัดเจน
ค่ะอันนี้คือไอ้แมงมุมไหมคะ
แข็งแรง ใช่ครับ
นี่ไอ้แมงมุมนะ
แต่สียังไม่ค่อยดีอันนู้นก็ใช้ทางริมนู้นนะ
อ๋อ โอ้ อ๋อริมนี้ก็ใช่นะคะไอ้แมงมุมนี่นะ
ใช่ฮะ
มีแตกหน่อมาแล้ว
ครับ
อุ้ยนี่สวยสวยจริงค่ะสวยจริง
อือฮึ
สวยจริง เนี่ย อุ้ยหนูเลี้ยงไม้ไม่สวยอาจารย์หนูเสียดายมากเลยหน้าร้อนที่ผ่านมาไม้หนูลงหัวหมดเลย
อ่ะ ก็ทุกคนทุกเจ้าเหมือนกัน
แล้ว ใช่ไหมคะ
ลงหัวเหมือนกันหมด
เนี่ยเขาได้ฝนแล้วเขาฟื้นเนาะของหนูยังไม่ฟื้นเลยนะคะสวนอื่นฟื้นหมดแล้ว
<laughs> ครับ
<laughs> สอบถามมาได้นะคะผู้ชมขาแล้วลูกไม้เนี่ยอาจารย์เปิดจำหน่ายไหมคะ
อ๋อตอนนี้ยังครับ
อันนี้ยังนะ
เราทำให้มั่นใจว่าสวยจริงก่อน <laughs> แล้วค่อยเปิด
อ๋อ
แต่คิดว่าสวยต้นนี้สวยครับ
เขาสวยแล้วสวยแล้วแล้วก็เป็นไม้ฟอร์มประกวดเลยนะใบดกมาก
ใช่แข็งแรง
เนี่ย
อ่า
ใบดกมากเลยแล้วก็แข็งแรงค่ะ
รูปใบก้านแข็งแรงฮะ
เอาจริงๆนะหนูน้องเขายกไปแล้วหนูก็เสียดาย
อ่า <laughs> เดี๋ยวมีให้ใหม่อีก
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูตู้ต่อไปค่ะ
<laughs> ครับ อันนี้เป็นไม้ใบไผ่น่าจะลูกไม้
ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นลูกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อัน
ใบไผ่ใบหอก
นั้นมีชื่อ
อันนี้
อันนั้นมีชื่ออะไรไม่แน่ใจลืม
ไอ้โทนนี้เขากำลังนิยมกันนะคะ
ใช่ครับ
เหมือนเขาจะแผงมาจากเศรษฐี
ใช่
สุพรรณ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่เห็นเขาพูดอยู่นะ คำ
แสงทองคำอ๋อแสงทองคำไม่แน่ใจว่าสิทธิ์สวนไหน
ใช่ น่าจะชิ้นเล็กอะถ้าเรายิ่งซอยเล็กล่ะยิ่งโอกาสแผงเยอะครับ
มัน จริงเหรอคะอาจารย์
ครับ
อ๋อ ถ้าซอยชิ้นเล็กไม้โอกาสจะแผง
ใช่ ใช่
อุ้ยไม่น่าเชื่อเนาะ เนี่ยหนูถือว่าเป็นความลับนะเนี่ย
อ๋อไม่รับหรอก
ไม่รับนะคะเปิดเผยได้ <laughs> ไม่รับนะคะถ้าใครอยากได้ไม้แผงอาจารย์บอกว่า
ซอยให้เล็กไว้
ซอยเล็กๆเอาไว้นะ ธิดารามันที่ของอาจารย์ก็เยอะธิดารามันก็เป็นศิษย์ของสวนอาจารย์นะคะ
ครับ
เป็นไม้ฝีมือการผสมของอาจารย์นะคะธิดารามันนี่ก็เป็นไม้ที่สวยเด่นกระดูกสวย
ครับ
ของขวัญ หนูเลี้ยงของขวัญไม่มีสีแบบนี้นะคะอาจารย์
เหรอ
เขียว
เขียวเลยฮะ
เขียวเลย
ครับ
เขียวเลย
อันนี้เริ
อยู่ร่มก็ไม่ได้เขียวเลย
่มจะล้างตู้แล้วก็ทำ
ลงลูกไม้ใช่ไหมคะ
ลงลูกไม้ลงไม้ที่คิดว่าสวยออกมา
เนี่ย นี่นะคะ คัดไม้ที่เราจะเก็บมาลงนะ อุ้ยธิดารามันอย่างเงี้ยอาจารย์เปิดราคาที่ไหนคะกระถางละ
ตอนนี้ถ้ากระถางอันนี้เป็นกระถางที่เราเปลี่ยนเพื่อจะทำ
แม่พันธุ์ตั้งแม่พันธุ์
แม่พันธุ์แต่ถ้าไซส์อย่างเงี้ยเล็กๆก็ขายอยู่ประมาณ100
เริ่มต้นที่100 บาทนะคะ
ใช่กระถาง5 นิ้ว
อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ
ครับ
อันนี้มีชื่อยังคะ
เป็นลูกไม้เมล็ดครับ
นี่เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ
อันนี้ไม้เมล็ด
อันนี้ก็ลูกไม้เมล็ดเช่นเดียวกัน
ใช่ อันนี้ไม้ผ่าเพิ่งจะผ่ามีดแรก
อันนี้เป็นลูกไม้
ลูก
ที่เพิ่งผ่ามีดแรกนะคะ
มีดแรก ครับ
โอ้
โตขึ้นมา ที่สะดือเขาจะออกดำมีหูด้วยสวย
อ๋อ
ครับ
มีหูใต้ใบด้วย
ใช่แต่ตอนเล็กๆยังไม่มี
อ๋อสวยมากสวยมาก สวยมากค่ะดูค่ะ อันนี้เป็นบอนใบยาวใช่ไหมคะใบยาวนะอุ้ยสวยอ่ะ
ไม่ยาวครับ
สวยข้างในนู่นก็
อันนั้นลูกไม้
ลูก ไม้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่แต่ผ่าแล้วเพิ่งมีดแรก
นี่ก็มีแรกเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
มีไม้แบ่งปันนะคะที่เราถ่ายให้ชมนะ ยกเว้นลูกไม้เมล็ดนะนอกนั้นนะมีจำหน่ายหมดเลยแล้วก็ราคาเบาๆค่ะ
ไม้เมล็ดก็แบ่งปันนะ
ราคาเบาๆ ไม้เมล็ดก็แบ่งปัน
ถ้าคุยถูกใจ
ถ้าคุยถูกใจแล้วตอนนี้ราคาไม่แพงด้วยนะไม่แพงค่ะผู้ชมค่ะไม่แพงนะ
อันนี้ไม้เพิ่งจะฟื้น
โอ้นี่ไง
ไม้เพิ่งจะฟื้น
พอเจอ
จากปีที่แล้ว
ไม้ปีที่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
อย่างที่บอกค่ะผู้ชมค่ะหน้าร้อนน่ะเขาจะทิ้งใบแล้วก็ลงหัวเนี่ย ที่แลนถ่ายให้ชมอ่ะพอเขาได้ฝนปุ๊บเขาจะโผล่ขึ้นมา2ใบ3ใบแบบนี้ แล้วก็ความแข็งแรงมาพร้อมเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม
ครับ
หน้าร้อนเนี่ย จะเป็นแบบนี้ค่ะหน้าร้อนนี่คือโผล่ขึ้นมาใหม่ เนี่ย กำลังสวยมาเลย เดือนมีนาเมษาไม่ได้เข้าสวนนะคะผู้ชมเพราะว่าอย่างที่บอกไม้จะเป็นแบบนี้ เราก็เลยไม่สามารถเข้าไปถ่ายในสวนได้แล้วปัจจุบันนี้ก็พอหน้าฝนมาบอนก็โผล่ขึ้นมาเราก็เข้าสวนมาถ่ายให้ชมได้ จำหน่ายทุกต้นนะคะอาจารย์
จำหน่ายทุกต้นครับ
แวะเข้ามาได้เลยค่ะไม้มีหัวกระถางใหญ่ๆมีหน่อราคาเริ่มต้นที่500 บาทค่ะคุณสามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะอาจารย์ไม้เมล็ดหมดเลยเนาะ
มีทอฝันคุ้มทรัพย์นครชุมนอกนั้นจะเป็น ไม้เม็ด <laughs> ไม้เมล็ดมั่งอะไรมั่ง
ดูนี่ดูนี่เนี่ยสวยมาก
อันนี้ผ่ามิดแรก
นี่ผ่ามีดแรกนะคะ
ใช่โตขึ้นกระดูกชัดมาก
โอ้ยขาวชมพูตัดกันสวยงามมากเลยอ่ะ
ครับ
กระดูกเขาคล้ายๆอ่ะสาวบ้านใหม่แต่ไม่ใช่สาวบ้านใหม่นะสาวบ้านใหม่จะใบกลมกว่านี้ สวยงามมากดูไม้เมล็ดทั้งนั้นเลยนี่
ไม้เมล็ด
อย่างนี้เลยนะคะ
ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่คะเนี่ยต้นนี้
ไม้เมล็ดเหรอ
ค่ะ
ก็ ถ้าไซส์นี้ก็500นั่นแหละ
500 บาทนะไม้เมล็ดนะคะผู้ชมค่ะมีต้นเดียวนะมีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นนะเนี่ย สวยๆแบบนี้ค่ะ500 บาทไม้มีหน่อเลยนะไม้มีหัวมีหน่อค่ะ
อันนี้ก็ไม้เมล็ด
นี่ก็ไม้เมล็ด มายกกันไปได้เลยค่ะ500 บาททุกต้นไม้เมล็ด เนี่ยที่เราเห็นอยู่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยมีหัวมีหน่อพร้อมผ่าทำจำนวนเนี่ย มีหัวมีหน่อ โอ้ยสุดยอดสุดยอด <laughs> สุดยอดเนี่ยโอ้ยสวยสวยสวย
ไม้เมล็ดเหมือนกัน
อันนี้ทรงใบแปลก
อันนี้คุ้มทรัพย์
อันนี้คุ้มทรัพย์นะคะ
ใช่
อ๋อนี่คือคุ้มทรัพย์นะ คุ้มทรัพย์ ไม้เมล็ดทั้งนั้นเลย ดูค่ะดู อันนี้เม็ดสวยมากเม็ดสวยมากเนี่ยเม็ดละเอียดยิบเลยอะเหมือนดาวกระจายเลย
ครับ
สุดยอด
นี่นะปลูกไม้เมล็ดนะสวย
นี่ลูกไม้เมล็ดเช่นเดียวกัน
ใช่
โอ้ยนี่ดูสิ อุ้ยสวยอะ
อันนี้ไม้เมล็ดเริ่มกัดสี
นี่นะคะสีเริ่มมาแล้วไม้เมล็ดนี่ไม้เมล็ดทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยไม้เมล็ดไม้มีหัวกระถางใหญ่ๆนะคะผู้ชมขาราคาเริ่มต้น500 บาทแวะเข้ามายกกันไปได้เลยค่ะแล้วก็ส่งออนไลน์ด้วยนะคะเบอร์อยู่ใต้คลิปค่ะยังไม่รวมค่าส่งนะคะค่าส่งก็น่าจะอยู่ที่ 50-60 บาทอยู่ที่น้ำหนักไปรษณีย์กำหนดนะท่านใดสนใจแวะเข้ามาได้เลยถ้าจะเข้ามาที่สวนก็ปักหมุดมาที่ สวนป้อมแก้วค่ะอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ คุณสามารถสอบถามมาได้เลยตอนนี้ส่งออนไลน์ทุกต้นนะคะ ส่งออนไลน์ทุกต้นค่ะสอบถามมาได้ เนี่ยต้นใหญ่ๆแล้วอย่างนครชุมอย่างนี้ล่ะคะ
ก็อยู่ 500 เหมือนกัน
น่าสวยมาก 500เช่นเดียวกันนะคะไซส์แม่พันธุ์นะกระถางใหญ่ๆอันนี้อยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ
8 นิ้วครับ
8นิ้ว8นิ้วดูสิน่าสวยมากเลยอ่ะ อาจารย์หนูผ่าแล้วไม่ค่อยได้ด่าง อยู่ที่มือคนด้วยไหม
ไม่แล้วแต่หัวของเขานั่นแหละ <laughs> แก่ไม่แก่ก็เหมือนกันเขาได้หมดอะแต่ขึ้นอยู่กับชิ้นหัวนั้นๆน่ะเนาะ
แก่ไม่แก่ใช่ไหม อ๋อ
เพราะว่าของเราผ่าก็ด่างเยอะอะ
หนูรู้ว่าเป็นที่มือหนู <laughs> ผ่าหัวมาเริ่มเลยได้ด่าง 2-3 ต้น
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะ <laughs> ดูค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยไม้เมล็ดทั้งนั้นเลย นี่ก็คือผ่านร้อนมาได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับเพิ่งจะฟื้นเพิ่งจะดี
โอ้ ดูค่ะดูเนี่ยไอ้แมงมุม
ครับ
สวยมากสีสวยมาก
ตอนนี้ยังสีไม่จัด
ดู ไอ้แมงมุมก็ราคา500เช่นเดียวกันนะคะ ใช่ไหม
แมงมุมยัง <laughs>
อ๋อยังไม่ปล่อย
ยังไม่ได้ปล่อย
อ้าวไอ้แมงมุมนี่ยังไม่ปล่อยนะ
<laughs>
<laughs> ใครมีอยู่ในมือตอนนี้เพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะให้ลูกศิษย์ไปไม่กี่คนเนาะ
ครับ
และแลนเป็นหนึ่งในนั้นนะได้ไอ้แมงมุมไปต้นหนึ่งค่ะผู้ชมค่ะ
<laughs>
เนี่ยยังไม่ปล่อยนะไอ้แมงมุม ดูค่ะดู โอ้ยสวยงามสวยงามนี่ก็ลูกไม้นะคะ
อันนี้ก็ลูกไม้ครับ
นี่ก็ลูกไม้ ชอบต้นไหนนะที่กล้องจับอยู่เอาปากกามาวงค่ะแล้วก็สอบถามมาได้เลยค่ะสอบถามมาได้เลยราคาอย่างที่บอกค่ะลูกไม้สวยๆก็ราคาเริ่มต้นที่500 บาทค่ะ สวยงามมากดูนี่ โอ้โห นี่ อันนี้มีชื่อไหมคะ
ทองอะไรเมื่อกี้เนี่ยแสงทองคำ
อันเมื่อกี้นะอ๋อแสงทองคำนะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นไม้แผงมาค่ะสวยงามสวยงาม เนี่ย ตามกันต่อ EP 2 นะคะผู้ชมคะอย่าพลาดกันนะคะ EP 2 เราจะพาทุกท่านไปชมไม้ราคาถูกๆค่ะเริ่มต้นที่20 บาทห้ามพลาดกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ